สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถนะคะ Daylight เป็น Daylight Audi Run Flat นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ ไฟต่ำค่ะ โปรเจคเตอร์จากทางร้านมีสูงต่ำในตัว เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันค่ะ ไฟสูงค่ะ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ ไฟสูงค่ะ อ่า สว่างชัดเจนนะคะ อ่า คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ ลูกค้าได้ทำการติดตั้งโปรเจคเตอร์นะคะ Bi-LED นะคะ Phoenix Pro Max นะคะ เจ็ดสิบ วัตต์นะคะ เปิดปุ๊บสว่างปั๊บนะคะ อ่า ปิดไฟต่ำก่อนครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวเป็น step turn running ไฟเลี้ยววิ่งนะคะ อ่า ปิดไฟเลี้ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้ารถกันอีกทีนะคะ อ่า ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ สว่างชัดเจนค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ